ศาลตัดสินจำคุกสรยุทธ สิบสาม ปี สี่ เดือนไม่รอลงอาญา ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนัดฟังคำพิพากษาในคดีที่พนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษ สอง เป็นโจทยื่นฟ้องบริษัทไร่ส้มจำกัด นางสาวอังคณาวัฒนมงคลศิลป์และนางสาวสุกัญญาแซ่ลิ้มในฐานะกรรมการผู้จัดการบริษัทไร่ส้มจำกัดนายสรยุทธสุทัศนจินดาและนางสาวมนทาธีรเดชอายุ สี่สิบสาม ปี เจ้าหน้าที่บจก.ไร่ส้มเป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสาม ในฐานความผิดเป็นพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองและหรือผู้อื่นโดยมิชอบเป็นพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการใช้อำนาจหน้าที่โดยทุจริตเป็นพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจากกรณีที่บริษัทไร่ส้มโฆษณาเกินเวลาในการจัดทำรายการข่าวที่ออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยไม่ชำระค่าโฆษณาเกินเวลาให้กับบริษัทอสมทรวมเป็นเงินกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาทล่าสุดศาลพิพากษาจำคุกนายสรยุทธสุทัศนจินดา ยี่สิบ ปีลดเหลือ สิบสาม ปี สี่ เดือนส่วนอดีตพนักงานอสมทจำคุก สามสิบ ปีลดเหลือ ยี่สิบ ปีไม่รอลงอาญา